สวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้มาตอบคอมเมนต์ที่มีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆถามกันเข้ามานะครับว่า รถของผมนะครับ ไปทำการเปลี่ยนหลอดไฟหน้าที่มีขนาดวัตต์สูงนะครับจะทำให้แผ่นชาร์จของผมเสียเร็วขึ้นหรือไม่นะครับ ว่าง่ายๆว่าเขาหมายความว่าแผ่นชาร์จเขาเสียบ่อย นะครับแผ่นชาร์จเขาเสียบ่อยเพราะ ไปใส่หลอดไฟที่ขนาดวัตต์เกินนะครับอ่ามันเกี่ยวข้องกันไหมนะครับเพื่อนๆเอานะครับจากคำถามที่ถามเข้ามานั้นนะครับ หากถามว่ามันเกี่ยวข้องกันไหมคำตอบก็คือนะครับการที่เรานะครับไปทำการเปลี่ยนหลอดไฟหน้าที่มีขนาดวัตต์สูงกว่ามาตรฐานนะครับโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะย้ำเลยนะครับโดยเฉพาะ หลอดไฟ เอช สี่ หรือเปล่าเขาเรียกว่า เอช สี่ นะน่าจะเรียกว่า เอช สี่ นะครับตัวสามขาเนี่ย นะครับซึ่งหลอดไฟตัวนี้นะครับถ้าหากว่าเป็นของแท้ศูนย์ติดรถราคาหลอดหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณ สามร้อยกว่าบาท นะครับประมาณนั้นนะครับถ้าเป็นแท้ศูนย์จริงๆนะครับแต่ถ้าเป็นของข้างนอกก็มีตั้งแต่ราคาหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นของศูนย์นั้นนะครับราคาแพงแต่ก็ทนจริงๆนะครับเพื่อนๆทุกท่านทีนี้นะครับผมเข้าใจอย่างนี้นะครับว่า หลอดไฟนะครับที่มีลักษณะสามขานะครับสามขานะครับเนี่ยนี่สามขาตรงนี้หนึ่งสองสามนะครับ หลอดไฟที่มีลักษณะสามขาอย่างนี้นะครับมันจะมีของรถยนต์นะครับมันจะมีของรถยนต์นะ อ่าซึ่งหลอดไฟสามขานี้นะครับไม่เกี่ยวกับหลอดเล็กหลอดใหญ่นะครับมันสามารถใช้ร่วมกันได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่านะครับ ไอหลอดของรถยนต์เนี่ยนะครับหลอดของรถยนต์เด้อพี่น้องนะครับถ้าเป็นหลอดทรงนี้ถ้าเป็นของรถยนต์ราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท นะครับราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทถ้าจำผมจำบ่ผิดนะแต่ นะครับขนาดวัตต์ของรถยนต์นะครับขนาดวัตต์ของรถยนต์จะอยู่ที่ห้าสิบห้าวัตต์ถึงเจ็ดสิบวัตต์นะครับอ่าของรถยนต์จะอยู่ที่ห้าสิบห้าวัตต์ถึงเจ็ดสิบวัตต์นะครับหรือบางคนนะครับไปซื้อสปอตไลท์ของรถยนต์มาใส่นะครับสปอตไลท์ของรถยนต์น่าจะอยู่ที่ประมาณร้อยวัตต์ก็มีนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับ การที่รถของเรานะครับไปใช้หลอดไฟที่มีขนาดวัตต์เกินนั้นนะครับแน่นอนนะครับมันก็เหมือนคนเราที่ทำงานเกินขนาดนะครับทำงานเกินตัวมันก็เหนื่อยมันก็ ป่วยได้เช่นเดียวกันนะครับกับระบบไฟของตัวรถนะครับถ้าหากว่าเรานะครับไปทำการแปลงระบบไฟหรือว่าเปลี่ยนขนาดของหลอดไฟนะครับอ่าอย่างเช่นรถบางรุ่นนะครับเขากำหนดมาให้ใช้หลอดไฟ ยี่สิบห้า วัตต์ทับ ยี่สิบห้า วัตต์หรือว่าอาจจะเป็น สิบแปด วัตต์ทับ สิบแปด วัตต์แต่ว่าเราดันไปใส่ สามสิบสอง วัตต์ทับ สามสิบสอง วัตต์อย่างนี้นะครับก็มีผลเหมือนกันนะครับอาการเดียวกันเลยนะครับสิ่งที่นะครับมันจะเสียอันดับแรกเลยนั่นก็คือนะครับเรื่องของแผ่นชาร์จนะครับ แน่นอนแหละนะครับแผ่นชาร์จนะครับทำหน้าที่แปลงกระแสไฟแล้วก็แบ่งกระแสไฟจากแบตเตอรี่ไปยัง ไฟหน้าด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องแบ่งแบ่งแบ่งกันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะถ้าหากว่าแบตเตอรี่เสียไฟหน้าก็ไม่สว่างเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นนะครับ ไอตัวแผ่นชาร์จเนี่ยมันจะเป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างแบตเตอรี่กับหลอดไฟหน้าด้วยนะครับมันสามารถเชื่อมโยงถึงกันได้ พอเรานะครับไปทำการเปลี่ยนหลอดไฟ นะครับที่มีขนาดวัตต์เกินนะครับแน่นอนนะครับตัวแผ่นชาร์จย่อมต้องทำงานหนักขึ้นเพราะว่าต้องแปลงกระแส แล้วก็ ผลักดันไฟไปยังหลอดไฟหน้ามากขึ้นนะครับเพื่อนๆนะครับถ้า สร้างกระแส แปลงกระแสแล้วแบ่งไปไฟหน้าไม่พอใช้นะครับพอมันไม่พอใช้มันก็ต้องดึงไฟจากแบตเตอรี่เข้าไปช่วยนะครับพอมันดึงไฟจากแบตเตอรี่เข้าไปช่วยนั้นนะครับ จะทำให้นะครับสิ่งหนึ่งที่จะเสียตามมานั่นก็คือแบตเตอรี่ไฟอ่อนแบตเตอรี่ไฟหมดไฟชาร์จไม่พอนั่นเองนะครับเพื่อนๆทีนี้เราก็ไปโทษกันที่แบตเตอรี่เปลี่ยนแบตพี่น้องเห็นว่าเปลี่ยนแบตเปลี่ยนแบตเปลี่ยนแล้วก็ไฟบ่ชาร์จคือเก่านะครับสาเหตุที่ไฟมันไม่ชาร์จเพราะว่าหลอดไฟหน้าดึงกระแสไฟไปกินหมดทำให้แผ่นชาร์จของเราทั้งนะครับจะแปลงจะแปลงกระแสไฟจ่ายให้กับไฟหน้า ทั้งจะแปลงกระแสแล้วก็จ่ายให้กับแบตเตอรี่นะครับมันทำงานหนักเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อนๆมันก็ทำให้แผ่นชาร์จมันเสียเร็วขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เช็คเช่นเดียวกันนะครับอุปกรณ์อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่มันจะเสียนะครับนอกจากเรื่องของแผ่นชาร์จแล้วก็ยังมีหน้าที่อ่าก็ยังมีนะครับตัวมัดไฟหรือว่าฟินคอยนะครับที่มันจะเสียตามมานะครับนั่นก็คือนะครับมันเหนื่อยจากการที่สร้างกระแสไฟอยู่ตลอดเวลานะครับสร้างกระแสไฟขึ้นไปนะครับมันก็เหมือนกับแท้งน้ำประปาเรานี่แหละนะครับ มอเตอร์ปั๊มน้ำก็เปรียบเสมือนมัดไฟนะครับมอเตอร์ปั๊มน้ำก็เปรียบเสมือนมัดไฟ สูบน้ำใส่แท้งประปาไม่ยอมเต็มสักทีพอมันไม่เต็มสักทีมันเป็นยังไงล่ะนะครับมอเตอร์ไหม้ นะครับก็เช่นเช่นเดียวกันนะครับมัดไฟทำหน้าที่สร้างกระแสไฟจ่ายให้กับแผ่นชาร์จแผ่นชาร์จก็ทำหน้าที่เรียงเรียงแล้วก็แปลงกระแสแบ่งกระแสไปในทางทางไหนบ้างนะครับทีนี้พอมันแบ่งกระแสไฟ นะครับแผ่นชาร์จแบ่งกระแสไฟออกไปแบ่งไปแล้วมันก็กินหมดไปมันไม่ยอมเต็มสักทีไอ้ตัวนี้ทำงานอยู่ตลอดเวลาไม่ได้หยุดไม่ได้พักสักทีนะครับมันก็นะครับเกิด เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละนะครับเป็นรอยไหม้นะครับ มัดไฟไหม้มัดไฟเสียหายนะครับมันสามารถเกิดขึ้นได้นะครับเพียงแค่ว่าเราไปทำการดัดแปลงระบบไฟไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวเอ่ยไฟหน้าไฟท้ายนะครับหรือว่าบางคนไปต่อไฟ แบบแปลกๆเข้ามานะครับเพราะว่าหลอดไฟที่เพื่อนๆว่าสว่างสว่างนั้นนะครับมันจะกินไฟมากกว่าไหนบอกว่าประหยัดไฟกว่ามันไม่ใช่นะ เพราะว่านะครับไอ้หลอดไฟ หลอดไฟบางตัวนะครับที่คุณว่ามันสว่างแล้วมันประหยัดไฟอ่ะมันมีพัดลมกินไฟอยู่ตลอดเวลามันมีพัดลมตัวหนึ่งนะครับอยู่บริเวณก้นขั้วหลอดไฟไอ้พัดลมตรงนั้นนะครับจะกินกระแสอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้แบตเตอรี่ของเราเสื่อมเร็วด้วยแผ่นชาร์จเสื่อมเร็วด้วยนะครับมัดไฟก็เสื่อมเร็วตามไปด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับสิ่งที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับผมยืนยันให้ได้เลยว่าการที่เราไปทำการดัดแปลงหลอดไฟเปลี่ยนวัตต์หลอดไฟนะครับไม่ว่าจะเป็นหลอดใดของตัวรถก็แล้วแต่ มีผลต่อแผ่นชาร์จมีผลต่อแบตเตอรี่มีผลต่อมัดไฟ อย่างแน่นอนนะครับอย่างนั้น ผมเห็นหลายๆเคสหลายๆคันนะครับอ่าเอามัดไฟมาทิ้งให้ผมบอกว่าผมไปเปลี่ยนมัดไฟมาไฟมันไม่ชาร์จเปลี่ยนมัดไฟแล้วมันก็ไม่หายนะครับพอเรามาทำการตรวจเช็คแล้วพบว่าไปใส่หลอดไฟของรถยนต์มานะครับไปใส่หลอดไฟของรถยนต์มานะครับอันนี้นะครับเสียเงินซื้อมัดไฟทิ้งนะครับเพราะว่าเพราะว่าเปลี่ยนแล้วมันไม่หายนะครับมันสร้างกระแสไฟขึ้นมาเป็นปกติแต่ว่า หลอดไฟมันดึงไฟไปกินหมดไฟมันก็เลยไม่ชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆนะดังนั้นให้เอาข้อมูลนี้ไปปรับปรุงไปพิจารณาก็แล้วกันหลอดแท้ซื้อใส่พี่น้องแพงแน่แต่ว่าจบครับเอาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ